เดี๋ยววันนี้ โปรจะสอนน้องครับผม
เดี๋ยวโปรฮะโปรเอาลูกกอล์ฟมากี่ลูกฮะ
สอง
สองลูกฮะและอีกสองลูกไม่ต้องใช้
เดี๋ยวของมันเกินพา
อ๋อมันเกินทางโอเคอ่ะโปรเชิญนะโปรเชิญฮะเชิญนะ
สองลูกพอครับผม เดี๋ยวบอกเยอะไม่ดีอันดับแรกนะครับมองลูกนะ มองลูกแล้ว ก็มองหลุมแล้วก็
เดี๋ยวนะฮะ จะพัดไปประเทศเพื่อนบ้าน
ลองอีกทีลองอีกที
อีกทีลองอีกทีฮะลองอีกทีฮะโอเค
ลองอีกทีนะ
ผมให้โปรสาธิตหน่อยฮะเอาแบบโอเคโปรสาธิตหน่อยฮะ
นี่ถ้าผมไม่ลงนี่ผมเลิกตีกอล์ฟเลย
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงนะ
คือผมไม่รู้จะพูดอะไรไม่ลงหมาฮะ โอเคละกดดันนะฮะขอสมาธินักกีฬานะฮะยังไงฮะ โอ้โห มาโอ้ยากพัดต่อหน้าคนมันนี้ยากมาเซ็นลูกกอล์ฟให้ลูกศิษย์หน่อยฮะโปรฮะ
น้ำใช่ไหมครับผมขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงฮะเล่นกอล์ฟกับโปรเจมมา
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมรู้คุณรู้ไหมทำไมคุณถึงพัดไม่ลงเพราะคุณน่ะมัวแต่มองลูกกอล์ฟโปรตลอด แล้วที่สำคัญก็คือว่าจับไม้เนี่ยนะมองไม้โปรตลอดเลยนะ อ้าวมากล่องสุดท้ายละตอนนี้โปรฮะจับเลยฮะมา โอเคมาดู อ้าวขวานลึกๆหน่อยกล่องสุดท้ายแล้ว โอเค
เปิดไว้แล้วเลยอันนี้
โอเค
ชัวร์
โอ้โหเลขสวยด้วยนะฮะตองสี่เลยสุภาพรทองประเสริฐครับ มาเลย เย้
สวัสดีครับผม
มาคุณชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ฝนค่ะ
ชื่อฝนนะคุณเป็นอะไรฮะ
ไม่ต้องกลัวนะเน็กครับ
คุณเป็นขวัญใช่ไหมฮะ แล้วลักษณะเธอชื่อฝนนะชื่อฝน ฝนวันนี้คุณมาตั้งแต่กี่โมง
มาตอน3 ทุ่มค่ะ
มาตอน3 ทุ่มนะโอเค
ไประยองด้วยกันมา
อะไรนะ
ไประยองด้วยกันมาใช
ระยองด้วยกันมาโอ้บรรยากาศที่ระยองเป็นยังไงฮะ
่